แล้วฉันก็ได้รู้ว่าเธอนั้นสำคัญมากเพียงไร ฉันความรู้สึกจะเพราะว่าตอนนี้เธออยู่แสนไกล คิดถึงเธอทุกครั้งฉันยังคงเสียใจและร้องไห้ ฉันคิดว่าจะไหวแต่เธอรู้ไหมฉันทำไม่ได้ ฉันเพิ่งเข้าใจ โลกที่ไม่มีเธอเป็นอย่างนี้โปรดกลับมา นะคนดี เพราะฉันไม่มีเธอไม่ได้ ความหวานในใจฉันมันต่ำไป กลับมารักกันทีได้ไหม ขาดเธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว คิดถึงเวลาที่มีเธออยู่ใกล้ กลับมาหาฉันทีได้ไหม เติมความหวานในใจฉันที ไม่รู้ว่าใครคนนั้นเขาจะลืมฉันจริงๆหรือเปล่า เขาจะยังเก็บเรื่องรักเราเอาไว้ไม่ทำให้ไป ไม่รู้ว่าอ้อมกอดเขาจะรู้สึกเหงาเหมือนฉันหรือไม่ รู้เพียงอ้อมกอดฉันยังรอแต่เขาไม่เคยให้ใคร ฉันเพิ่งเข้าใจ โลกที่ไม่มีเธอเป็นอย่างนี้โปรดกลับมา นะคนดี เพราะฉันไม่มีเธอไม่ได้ ความหวานในใจฉันนั้นมันต่ำไป กลับมารักกันทีได้ไหม ขาดเธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว คิดถึงเวลาที่มีเธออยู่ใกล้ กลับมาหาฉันทีได้ไหม เติมความหวานในใจฉันที ความหวานในใจฉันมันต่ำไป กลับมารักกันทีได้ไหม ขาดเธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว คิดถึ เวลาที่มีเธออยู่ใกล้ กลับมาหาฉันทีได้ไหม เติมความหวานในใจฉันที ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับ KSC Band ด้วยนะคะแนะนำสมาชิกหน่อยค่ะ พี่ๆทั้งสี่คนเลย
คนนั้นนะคะชื่อนัทค่ะเป็นมือกลอง
นี่พี่นัท
เล็กๆน่ารักของเรานี่ค่ะกีตาร์โซโล่เจมค่ะ
ค่ะ
ค่ะและตีคอร์ดกีตาร์ตีคอร์ดนะคะแฟตค่ะ
ค่ะ
และหลิวค่ะร้องนำค่ะ
นี่ KSC Band มาจากไหนคะ
KSC Band จากโรงเรียนพนิชยการขอนแก่นค่ะ
นี่ใกล้ๆกันเอง
ตอนนี้เรียนปีไหนแล้วฮะ
ใช่ค่ะ ปวส.2ค่ะ
ปวส.2นะครับ
ส่วนที่เหลือปวส.1นะคะยังอ้อๆกันอยู่ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่
ถ้าเขาปวส.2แล้วเราอะไรเอ่ย
จบปริญญาโทแล้วมั้งหน้าเนี่ย
นะครับเอาวันนี้
เออ
ทราบข่าวการประกวดมาจากทางไหนฮะ
อาจารย์เป็นคนแนะนำมาค่ะ
แล้วเราก็เป็นคนชอบร้องเพลงด้วย
ใช่ค่ะ
ปกติที่ทัวร์งานบ่อยไหมออกเวที
ก็
ออกแข่งขันบ่อยไหมอะไร
ไม่ค่ะนี่เป็นเวทีแรกค่ะ
โอ้โหจริงเหรอ
บุ้ย ต้องบุ้ยเลยนะ
บุ้ยจริงเหรอไม่เชื่อนะนี่
ใช่ค่ะ เวทีแรกค่ะ
เวทีแรกใช่ไหมฮะ
ที่ประกวดค่ะ
แล้วก็จะเป็นเวทีสุดท้าย
บ้า
คิดว่า
พูด
เอ้าก็เวทีนี้มันเป็นเวทีของงานนี้เวทีต่อไปก็ต่อไป
อย่างนี้ไม่นะ ไม่ก็คือเดี๋ยวว่าต้องมาลุ้นกันว่า KSC Band นะคะจะเข้ารอบ 5 ทีมในรอบชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้หรือเปล่า
วันนี้พกความมั่นมากี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
วันนี้เต็มร้อยค่ะ
ไอ้ยะ
เราจะสังเกตได้เลยว่าตอนที่เขาร้องเนี่ย
ฮะ
จักมาแต่ใส่นี่เยอะเลย
เอาก็แบบว่ากำลังใจไงแบบว่า
แสดงว่าร้องพร้อมไหมร้องพร้อมกับเสียงปรบมือหน่อย
ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะเป็นไงคะมีอะไรฝากบอกคณะกรรมการบอกเพื่อนๆพี่ๆไหมคะ
ค่ะวันนี้พวกเราก็มาจากข้างนอกที่ไม่ใช่ในราชมงคลนะคะก็
ค่ะ
น่าสงสารมากๆขอคะแนนความสงสารหน่อยแล้วกันนะคะ ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณด้วยสำหรับ KSC Band ค่ะ เอาละผ่านไปแล้วนะคะสำหรับ6วง 6 ทีม
นะครับ 6 วง 6ทีมนะครับตอนนี้เราจะมา
ใช่แล้ว
พักกันก่อน
ใช่แล้วนะคะ